โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ JaipaZ นะครับผม เซิร์ฟก็จะเป็นแนวเซต50 ชน 50 นั่นเองนะครับ เซิร์ฟนี้นะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมมาเป็น clan ก่อนเลยนะครับ กิจกรรมมาเป็น clan มา 5 คนขึ้นไปนะครับ จะได้รับเลย GC 50,000 กล่องฟาร์มัสอีก 30 กล่อง ตัวละครโคอี้ถาวรนะครับ ต้องมา 5 คนเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมมาเป็น clan นะ ก็จะมากกว่า 5 ก็ได้นะครับ แต่ต้องขั้นต่ำคือ 5 นั่นเองนะครับ แต่ก็ไอเทมฟาร์มตอนนี้มีเป็นพวก snipe drop นะครับ snipe ก็มีทุกกระบอกเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กไปยันใหญ่นะ ก็ SVD สูงสุดเป็น M1 นั่นเองนะครับ สามารถไปฟาร์มหากันได้เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่น <coughs> อันนี้เป็นโปรแรกนะครับนี่นะ เติม 50 ได้เป็นเซตแดงตามภาพนะครับ 2 เซตนะครับ หัวตัวปืนกล แล้วก็มีกล่องพร้อมยิงเป็นของแถมนั่นเองนะครับ นี่นะ กล่องพร้อมยิงฟาร์มัส ส่วนตู้เซฟเซิร์ฟนี้อยู่ที่ราคา 300 นะครับ ชื่อไทยอยู่ที่ราคา 150 ชื่อสีก็ 300 ชื่อ CRGB ก็ 1,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็เติม 1,000 ได้ตัวละครถาวรด้วยเป็นตัวพันซ่อนเซตนะครับ status ไม่แน่นอนนะเขาไม่ได้เขียนนะครับ แต่ว่า โปรต่อมาแอดมินบอกว่าจะมีตัว 300 ด้วยนะครับ ก็คือจะมี 2 ตัวเป็นตัว 300 กับตัวพันเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรายละเอียดคร่าวๆเซิร์ฟเวอร์ JaipaZ นะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ ไป
เดี๋ยวผมโดน
มาทุกคนต่อเนื่องครับ ปืนแม่งเหมือนต้องยิงใกล้ๆอย่างเดียวด้วย ไอ้เหี้ยยิงไกลๆไม่ค่อยจะตาย
มาดิ อุ้ยหน้า
ถ้าปืนดี
พี่
สัตว์
โอ้
อะไรเนี่ย มาถ้าปืนดีกว่านี้นะ
นิดเดียววะ
ไฮไลท์กูบอกเลยตัวเมื่อกี้โดนผมยิงโคตรนานแม่งสไลด์ลงไปแล่นฉิวเลย
ยังเดี๋ยว กูยังไม่ได้
ไอ้นั่นแม่งเล่นซ่อนหลังไงเล่นแอบ เอาแล้วทำไม
เอาอีกแล้วเนี่ย
มาไม่เป็นไร กีตาร์แรกให้อภัยกันได้มา วัดเปล่าวัดเปล่า น้อง สวยครับ
เลแตก
50แตก
เลแตก
ไอเล่เหรอ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วไอ้นี้แตกมาเก็ต
มาเก็ตเหงาเด็กๆโอ้โหกูไม่น่าพูดเลยเอ้ย
มาเก็ตเลยมาเก็ตมาเก็ต
ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ ไม่เอาได้ไหม มาเยอะจังวะเฮ้ย มึงมาไม่ค่อยน้อยเลยว่ะ ผมแม่งล่ากันเป็นระบบมาก กูมีค่าหัวหรือเปล่าเนี่ยเติมเนี้ยทำไมมึงดู โหดูปืนดิ อันหนึ่ง ปืนไม่ใช่วะ กูบอกเลยรีแม็กก็ช้าไอสัตว์ มาดียิงกูก่อน ดูดิ ปืนแม่งไม่ใช่แล้วกูต้องรีแม็กอีก โอ้จบ ผมบอกเลยจบเพราะปืน
ไม่รอดไม่รอด ผมไม่รอด
เขาตาย
กูจบเพราะปืนกูบอกแค่นี้แหละถ้ากูรอดก็ไม่ใช่คนอ่ะน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับโอ้โหปืน50ไม่เก่งเลย
กูไม่ได้คิดเลย
ไอสัตว์ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเด็กๆแม่ง damage คนเดียวไม่ได้ว่ะ damage คนเดียวไม่ได้ว่ะเด็กๆช่วยหน่อยดิเดี๋ยวผมไปรวมกับตี้ก่อน
กูไม่ไหว
เด็กๆช่วยหน่อยครับ มันจะเอาพี่อีกแล้วหลังโพส มามีตัวพันมีตัวอะไรกันด้วย
แบ่งกำลังมาทางกูบ้าง
โอ้ยมาแล้ว มันเดินล่าเลยดูดิเอาเพื่อนกูล้มเอา น้องเข้าน้องเข้ามา เฮ้ยดูดิดูเอ้ย ปืนแม่งกากจังวะไอ้สัตว์ไม่ไหวละ หลอลุ่ม
โดนที่อื่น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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
กูล้อลุ่ม บี้มาน้องบี้มาน้องเอาน้อง โอ้น้องติดเหรอ
เอาไม่
ร้อนลุ่มไปกูใจร้อนไปเหรอวะ แต่กูเล่นตามชื่อเซิร์ฟเลยนะใจป่าไงใจป่าต้องใจใหญ่ไอสัตว์ เนี่ยใหญ่พอเปล่าบอกแล้วออกเลยเด็กๆอย่าไปแคมป์รู้ยังแม่งเลยไม่รู้แม่งกี่คนอ่ะ
มี50ไปกู
โอ้
สองไม่
50
ตายหนึ่ง
ไหนไหนไหนโอ้โห
ตามพี่มาน้อง
พี่รอสุดๆ
ได้มันได้มัน
หมดเลยน้องอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะจริงถูกจริงเลยถูกพูดถูกจริงจริงจริงเลยอย่าคิดเยอะเลยเว้ยอย่าคิดเลยเลยว้าย ไอ้เหี้ยเยอะจริงอย่าคิดเยอะแต่มึงเยอะกันจัง กดไปอะไร กดไปอะไรครับ มั่วนะเลยพูดมั่วนะพี่เนยจะตายแล้วยังไม่ โดนสักเม็ดเลยเนี่ยมาดิ กดอะไรครับน้องชาย
เลขอะไร
กดอะไรครับเล
เลขอะไร
ตายหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โหดูดิ
พี่ตายพี่ตาย
จะให้กูตายอย่างเดียวเลยเด็กๆพวกนี้เนี่ย ถ้าตายแบบกูได้ไฮไลท์กูก็พร้อมอยู่นะแต่ปืนแม่งไม่ส่งกูอะปืนไม่ส่งอะเคยได้ยินมาชุดส่งคนส่งมงส่งอะไรที่เขาชอบพูดกันอะ
รอยิง
ตายอีกหนึ่ง ตอนนี้คนเล่นพร้อมแล้วเหลือปืนปืนแม่งไม่ส่งไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเจ้าเหรอ อย่ารักไก่แบบนี้มันเล่นซ่อนหลังไงเนี่ยเนียนจัดเลย เอาแล้วเพื่อนกูล้มไอสัตว์ มันจะเข้าแล้วมันจะเข้าแล้วน้อง โอ้
เขามี3ตัวนี้ด้วย
ให้พี่มีสัก 7-8 คนได้ไหมวะ ฮะ
ไม่ได้
ไอ้หน้าหินตัวพันนี่สวยสวย
ไม่ไหวครับบอกครับเลยว่าเราไม่ไหว
ยิงเจ็บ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 
ตอนนี้ที่นี้เขามี
ผมว่าเอาได้นะ
เขามีกัน3 ล้านคน
ก็เคลียร์ละก็เคลียร์ละ
ทำเลยนะครับ
ใครจะออกระวัง
ไม่ไหวถอยทับด้วย
เอาแล้วใครเขาเนียนวะนาตีกู
ตาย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 
หลับดิ โอ้โหดูดิเนี่ยผมยิงทุกเม็ดแล้วเว้ยมันไม่ตายปืนไม่เบากิ๊บต้องหาเพื่อนช่วยยิงเหรอ ก็มีคนช่วยกูยิงอยู่นะทำไมกูปิด damage มันไม่ลงวะ
ไปดูตรง
ตายหนึ่ง แต่เซิร์ฟนวดจริงครับเซิร์ฟนวดจริง แล้วกูก็เล่นแบบตามชื่อเซิร์ฟเลยใจป๋ากูลุย มาแล้ว มึงจะตายได้ยัง ตาย เนี่ย ระเบิดไอสัตว์โหมันต้องปั๊มวัดนี่เองครับทุกคน แต่มันปั๊มวัดเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าปืนแรงกว่านี้นะอีฉันโซโล่ได้ไฮไลท์ให้คุณเลยเนี่ยคุณแอดมิน ให้เป็นแนวเซิร์ฟเขาด้วยแหละครับแต่ตอนนี้กูอิ่มว่ะกูขอไปก่อนได้ป่ะทุกคนเด็กๆไอ้เหี้ยเราอิ่มบ้างครับอิ่มกันบ้าง เสียหายกันไปเยอะแล้ว มา ทีมงาน ตามกันหน่อยนะ รู้สึกเมื่อกี้กูโดนลุมกระทืบคนเดียวเลย มาดิ เลยก็หาคนจากไหนไม่รู้มากระทืบกูเนาะไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยนะครับ
แดกเลยมึงเลือก
มาละ
ตามมาลูกแคนตามมาลูกแคนตามมา
เดี๋ยวผมช่วยกดดีเน เอ็มซี
ถ้ากดกูยับเลย
มากันจัดเต็มมาก โอ้ย
ผมไม่ตายว่ะ ไม่ทันว่ะ
มึงไม่รับพี่รับพี่ศูนย์ ศูนย์ไม่รับพี่กู
หายแล้วงานหยาบแล้วแป๊บนึง
ไม่รับพี่นะ
เลยมีหัวตัว50เหลือมาในตัว
ตีกูจะไหวปะวะ ขอหนาๆนะ ช่วยกัน มันเอาเราแน่มันชาร์จเราแน่ครับ
เลยใจเย็นเลยเลยใจเย็นเลย
เอาแล้วอะไรออกตรงออกตีอะไรตีมั่วกันเหรอ
รอเพื่อนก่อนเลยเพื่อนมา
เลย
อันหนึ่ง อดีตกูขอเป็นฝั่งแคมป์ไม่สาตาย
เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
ไอเรียนรอตรงนี้
เยอะจริงว่ะ
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่ง
ไอเรียน
เอ้า ฝั่งนี้เอ้า
นี่เขาลงมา
ตาย โอ้ตี้เรา น่าชุลมุนในสัตว์
เลย
เยอะจัง
ตาย เออได้อยู่ ได้แคมป์ก็ได้อยู่อ่ะดิ ตายอีกหนึ่ง
เล่นโซนเหอะเฮียกูเจ็บวิ่งแล้วเนี่ย
เอาดิ ตาย
โคตรเจ็บวิ่งเลยอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคน ปืนแม่งยิงไกลๆไม่มี damage พวกเนี่ย เก็บ แก๊งเราต้องมีเล่นละจังหวะเนี้ย
ไปเถอะไปเล่นโซนเถอะออกเถอะ
ถึงมันจะไม่ค่อยดีแต่มันก็ช่วยได้อยู่เก็บไปเล่นเพราะว่ามันคือเซต50ไปเก็บไปเด็กๆ อะไรทะเลาะอะไรกัน เผลอๆฟาร์มาสดีกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ปืนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นปืน50เล่นปืน50ดีกว่าอยู่แล้วครับอ่ะเด็กๆเก็บไป
ใครจะได้ตีหน่อย
อีกหนึ่ง
ตีหน่อยตีหน่อยเล่นด้วยเล่นด้วย เหรอ
สวยแล้วสวย
เล่นด้วยเล่นด้วย
คนในเซิร์ฟยังเยอะอยู่ กูขอดูพวกมึงได้ไหมวะว่าพวกมึงอยู่ไหนกูอยากรู้ว่ะอยากทราบว่ะ มึงรวมกันอยู่ตรงไหนวะมึงเลิกกันแล้วเหรอ ขอดูดิ โอ้
ถ้าติดจะเข้าถึงเว้ย
ทำอะไรกันมาดักให้มา ไปกลาง ไหน ปืนกูโอ้ อ้อมให้อ้อมให้
ด้วย
สัตว์ เอ้า อะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้วแป๊บนึง ตาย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  <laughs> จำหัวจุดเดียวเลย ก็ว่าอยู่ไล่อะไรกันมาละ ตายครับ
หาพตีอะโหลหาพตี
ที่ไหน
ตีหน่อยดีโหลใครได้
ยิงกันแม็กหมดแล้วยังตาย
เข้าแกงไม่รับเข้าแกงไอ้มึงจะตีไหม ตีไหม ไม่เหลือทีนี้กู
ดูเว้ยอย่าต่อยเว้ย
<coughs> รอ เขารวมพลังดีไหมเนี่ยทุกคนว่าไงแต่แม่งเราก็มีโอกาสตายสูงนะถ้ารอแม่งรวม
เพื่อนกันเพื่อนกันตังโอ้
หรือว่ากูจะออกชนกับตี้นี้เลย เฮียเห็นปืนสีแดงแล้วกูเครียดว่ะไม่น่าไหววะไอ้เหี้ยกูก็ให้ของแม่งไปเยอะกูคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตายแล้ว
ลงไม่ครับ
รอดีกว่า
เฮ้ยดีเอา
สัตว์ไม่ไหว หรือไงไอ้เลนมันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยอมแล้วเหรอกูชนเลยนะถ้ายอมแล้วอ่ะมาดิ สักหนึ่งแมตช์ไปกรุบๆเบาๆ
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวเปื่อยเดี๋ยวเปื่อยกูไม่อยากให้คนดูกูเปื่อย
ไอ้หน้าหียิงกูไอ้เหี้ยอะไรไอ้หน้าหี
กูชนเลย
น้องกูก็ยังข้างหลังอ่ะ น้อง
จัดมาเลยเนี่ย5-6 ตัวเนี่ยจัดมาเลยเด็กๆตัว1,000 5-6 ตัวเนี่ยกูพร้อม
มึงตีมาทีดิ
เรามันแบบคนไทยเว้ย ลบกับคนอื่นเสร็จเราก็ลบกันเองต่อนี่แหละสเต็ป
แม่ง เลยสัตว์
หน้าติดอยู่นั่นน่ะอยู่โบ
คนไทย จัดมาเลยเด็ก
ตั้งเต็นท์น่ะ
ๆพร้อม แต่มึงอย่ายิงกดสิ มึงอย่ายิงกดสิ
ตีมาตี
ไหวแน่เลยเหี้ย
ห้าติดอยู่โกดังตั้งเต็นท์อ่ะพี่
มันเอากูจริงนะเนี่ยมันเอากูจริงนะเนี่ย
50 ล่างตึก 50ล่างตึกพี่50ล่างตึกมา
รอด่าเรียนรอ
มันเอากูจริง
มึง
ตีย
เฮ้ยไอโปเอฟเลยไม่น่าเล่นเลย
เหี้ย
50ล่างตึก50ล่างตึกกำลังมา สอง
มันจะตีได้ไงพี่
ตายหนึ่ง หัวสัตว์หัวสัตว์มาดิ
ที่เลวคุยพอจะ ล้มลูก
ตาย
ถ้าคือหน้าตึก
ซอยตันแล้วไง
ตอนนี้ลงมา
ซอยตันแล้วกูก็ดันดิเนี่ย เหี้ยแม่งทุกมุม ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ตี
ในสาม
เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ขอจะตีเนี่ย
กูไม่ตามชั้นหนึ่งอ่ะกูไม่ตาม
เอาไปละ
ได้อยู่เว้ยได้อยู่มาดิ
ดีที่ไหนดีที่สอง
ถ้าเราชนะแก๊งเราได้ก็เท่ากับเราเป็นผู้ชนะ10ทิศถูกป่ะทุกคน
ตาย
ถูกแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องถามความเห็นใครเลย
ตายแน่ตายแน่
เพราะว่าเราชนะหมด <laughs> แม้แต่แก๊งเราเองเรายังชนะมา
ให้หัวตี้
เอากันหน่อยเอากันหน่อยก่อนไป
5 4 0 5
ไอ้พวกเลน่าจะไปละ
เจอ ตายแล้วเป็นเรื่อง
ก็ถือว่าได้มันอยู่กับพวกเล
ข้างล่าง
5 4
กูมันกับพวกกันเองต่อไอ้สัตว์มาดิ
5 4 0 5 4ได้ 3หน่อย
เอาแม่งเหี้ยโปแม่งเสือกยิงกู
5 4 5 4 4 3หน่อยโหล
มันก็ยังอยู่นี่หว่าใช่ป่าวะ
โปเอสเก็บของเว้ย
ฮัลโหล5 4 4 3หน่อย
ตายหนึ่ง
เอ้ย
ไม่ค่อยอยากเล่นเลยชั้นหนึ่งเห็นละ
ดีแล้วนะจ๊ะ
ตายระเบิดอุ้ย
ตายไประเบิดไประเบิด
โอ้ย โอ้ยโอ้โหอยู่ของเหมือนกันโอ้โหโอเค ประมาณนี้แล้วกันแจกเด็กๆไป
กดเก็บของกูไปเพื่อ
ในเซิร์ฟเนี่ยน่าจะเหลือแต่เด็กๆแล้วไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบายโอเคมาครับ
เติมใหม่เปล่าเนี่ยพี่ชาย
ว่าจะไปละแว้น1-1ทั้งหน่อย แนวนี้ มันเป็นแนววัดไงทุกคนดูนะ ก็ประมาณนี้ถ้าวัด มันก็จบไว เผลอๆตัวละครผมว่ามันไม่ค่อยต่างด้วยมั้งเนี่ย เพราะว่าถ้าต่างมันก็
แล่นเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อ๋อสวัสดีครับ
ใช่ไหมแบบนี้
ไปไหนก็รู้เปลี่ยนชื่อก็รู้ทำอะไรก็รู้
เราป่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ พูดอะไรไม่รู้แต่เทรดแปลว่าเล่นเนาะมา ได้วัดอยู่น้องได้คมอยู่เองอะ ถือว่าได้เลยนะครับ ผมว่าตัวละครน่าจะแค่ซ่อนเซตแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย ห้องก็ยิงเรามืดอยู่ชุดแรก แต่ตอน PVP แม่งคือแบบถ้าแม่งไม่หัวไม่แบบไม่วัดแม่ง สู้ยากว่ะเฮีย ผมก็ยิงกัน2ชุดนะเนาะแนวนี้พูดยาก แต่1-1นี่คือโอเคเลยเท่าที่ลองและ พ่อหนุ่มนี่ มีไหมเอ้า มึงนี่สไนเหรอ
เฮ้ย อ่อนให้ผมบ้างดิ
โอ้โห อ่อนอะไรน้องพี่
โอ้ เอาผมนี้อ่ะ
ก็ต้องว่ากันไปว่ะเนี่ย นี่จะตายนะ <coughs> ว่าด้วยเรื่องของอ่อนให้มันอ่อนให้กันไม่ได้จริงว่ะน้องพี่ต้องสัตว์เองว่ะมาดิ ไม่วัดว่ะ ไม่สแนปยิง ไม่เป็นไรไม่ว่ากันสไน เล่นไงมึงเล่นเลย เล่นไงมึงเล่นเลยมาดิ <laughs> ของหมดเหรอวะปืนเองหมดเหรอวะน้องหรือว่าอยากลองสไนกับพี่ คอมเมนต์ด้วยนะ รอรับฟังอยู่ <coughs> ถือว่า1-1ผมให้ที่โอเคแล้วกันว่ะปืนกลมันดูวัดอะไรมันดูง่ายดีแต่ว่า PVP แม่งแปลกๆ นั่นแหละได้อย่างต้องเสียอย่างเอาไงมีคนลงมาไหม ใครมีสักคนไหม กูอยากต่อเหมือนกันนะปืนกลนั้นได้อีกสักนิดนะ มันได้มันอยู่นะ1-1อ่ะ ไม่น่ามีไปแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับไปละบ๊ายบาย